อ้ายบ่แม่นพระเวสสันดรในชาดก ที่สิยอมยกพระนางมัทรีให้พราหมณ์เฒ่า มาค่ะคุณผู้ชม สิ้นสุดการรอคอย 11 โมงกว่า ยังไม่มีอะไรตกถึงท้อง อ่ะ เติมคาเฟอีนให้ร่างกายก่อน ดื่มกาแฟหาอะไรรองท้องก่อนนะคะ ออกไปซื้อของให้ช่างตอนสายๆ ก็เลยได้นี่มา เป็นกะหรี่ปั๊บ ขนมคุณยาย กะหรี่ปั๊บเจ้าอร่อยนะคะ ไส้ไก่ผงกะหรี่นะ กินกับกาแฟหอมๆ เข้มๆ ของเรา อันนี้น้ำกาแฟก็ต้มมาเรียบร้อยด้วยหม้อต้มโมค่าสเตนเลสกันสนิมนะคะ แล้วก็มีหูจับเนี่ยกันความร้อนด้วยนะคะ กาแฟง่ายๆ ก็เติมความหวานสักหน่อย ของเราจะใส่แค่นมข้นหวานรองก้นแก้วนะคะ ประมาณ 2 ช้อนชานะ หวานกำลังดี ของเราก็จะเลือกยี่ห้อที่เขาการันตีว่าเขาไม่มีไขมันทรานส์เนาะ ก็เพื่อสุขภาพนิดนึง หลังจากนั้นก็เติมเกลือ เหยาะเพียงนิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ เป็นเกลือไอโอดีนเนาะ แล้วก็เติมน้ำกาแฟที่เราต้มเสร็จใหม่ๆ หอมๆ เนี่ยนะคะ ใส่แผ่นกรองกาแฟก็จะได้น้ำกาแฟที่เคลียร์ใสไม่มีตะกอน ถือว่าจำเป็นนะคะสำหรับกาแฟด้วยหม้อโมค่านะ หอมๆ แล้วก็ดิฉันแอบใส่พักสกรีนลงไปด้วยนะคะ พักสกรีนนี่ก็เป็นแผ่นเหล็กกลมๆ เนาะที่มีรูเล็กๆ ก็จะเป็นตัวกรองกากกาแฟอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ช่วยกระจายแรงดันน้ำให้สม่ำเสมอ ให้น้ำกาแฟนี่มีความเข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ ชงเป็นลาเต้ร้อนนะคะวันนี้ เพราะว่าอากาศเย็นๆ ตั้งแต่เช้าก็ 17-18 องศาแล้วตื่นมา สายๆ ตอนนี้ก็ยัง 24 องศา มีลมแผ่วๆ ข้างนอกนะ ว่าจะไปนั่งจิบกาแฟชิลๆ นอกเย็นๆ หนาวๆ ก็เลยมากินข้างในกับลูกๆ หัวตีไฟฟ้าแบบชาร์จได้นะคะ นมนี่เป็นนมอุ่นจัดนะคะ แต่ไม่ถึงกับเดือดนะ อุ่นในไมโครเวฟประมาณวัดเทอร์โมมิเตอร์ได้ 50-55 องศา หัวตีนี่ก็ใช้ได้ทั้งนมเย็นแล้วก็นมร้อนนะคะ ใช้ได้ทั้งเมนูร้อนและเมนูเย็นนั่นเอง ดิฉันก็ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย เอฟเฟกต์ <laughs> หมวก <laughs> มีหมวกด้วยวันนี้ เห็นเข้ากับเสื้อพอดี เอฟเฟกต์เขาก็มุ้งมิ้งน่ารักเนาะ ต่อๆ นี่มีลูกเล่นเยอะ เฉพาะเอฟเฟกต์หน้าตาเนี่ย <laughs> สวยเลิศ เอกก็กาแฟนมใช่ไหมคะ ไม่ว่าร้อนหรือเย็นก็ต้องมีส่วนผสมของนม เราก็จะดูความเนียนความเหนืดของนม หัวตีแบบนี้ก็ได้ราว เนียนนุ่มได้เรื่องได้ราวเนี่ย กาแฟสดลาเต้ร้อนนะคะ ชงสไตล์ slow life ง่ายๆ ที่บ้านเนาะ นมข้นหวานอยู่ข้างล่าง หอมหอม ใส่ผักสกรีนลงไปด้วยนะคะ ปรากฏว่าได้น้ำกาแฟที่เข้มขึ้นอีกนะคุณผู้ชมกินเมื่อวานเนี่ย เป็นมึนๆหนักๆหัวอารมณ์คล้ายๆกับดื่มกาแฟชงด้วยเครื่อง ไม่ใช่ก็กาแฟจะเข้มขึ้นนะคะอ่ะดื่มด้วยกันนะคะคุณผู้ชม Cheers หอม กลมกล่อม เข้มได้เรื่องได้ราวแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะ กินคู่กับ นี่รองท้องไปก่อน จริงๆหิวข้าวตั้งแต่เมื่อคืนตอน5 ทุ่มนะ <laughs> นอนไม่ค่อยหลับ เมื่อไหร่จะเช้าสักที ก็มาหลับตอนตี 1กว่าๆเนี่ย ดูไถโทรศัพท์เล่นโน่นคิดว่าจะผล็อยหลับยิ่งตื่นไปกันใหญ่ หิวก็เลยหลับยากเนาะเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะคะเจ้านี้อร่อยนะคะYou want Jeffrey? แป้งก็กลมกล่อมกำลังดี มันกะหรี่ปั๊บทอดนะคะ แต่ไม่อมน้ำมันนะก็ทำดี เจฟฟี่ยืนคุมแล้ว เรียกค่าคุ้มครอง เอากินเม็ดไปก่อนลูก กินเม็ดไปก่อน เดี๋ยวไม่ทำต้มข้าวให้ You want Oliver? เจฟฟี่มายืนคุมเลยเจฟฟี่ ให้มีกินอย่างสุขสงบหน่อย อร่อยนะเข้ากันกับกาแฟ ใส่แผ่นพักสกรีนลงไปอ่ะ ได้กาแฟที่เข้มขึ้นนะคะ ดีอ่ะ แต่ก็ไม่ได้เข้มมากมายเท่าเครื่องนะ <laughs> ต้องเข้าใจว่าเป็นการต้มใช้แรงดันน้ำเดือดธรรมชาติ โอเคนะคะ ขอให้มีวันที่ดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ